อย่างเงี้ยนะ
โจทย์ของเรามาคือเราอยากได้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
แล้วก็ธรรมชาติหน่อยไม่เป็นไม่เป็นบล็อก
อืม
ถ้าใส่ใหญ่กว่านั้นมันก็ใส่ได้นะ แต่มันก็จะล้นตัวมากเนาะ
ใช่ใช่
ล้นแล้วบางทีมันออกข้าง
อือฮึ
ไม่งั้นก็ล้นเกินก็เป็นนมแฝดชนกันเลย เป็นลูกเดียวกันตอนนี้แบบว่าฮิตมาก
อืม
<chuckles> ว่าเจอกัน
อืม
จะมีเขียน
เยอะว่า หมอชอบตามใจคนไข้ แล้วก็ไม่เลือกซิลิโคนให้ดี ใช้รุ่นที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ใช้รุ่น
ค่ะ
ใช่
ธรรมดาแล้วใส่ใหญ่เกินไป คนไข้อยากได้ใหญ่เหมือนประมูลกันว่าคลินิกไหนให้ใหญ่ก็ไปทำที่นั่น
อืม
ใช่ใช่
ปรากฏก็กลายเป็นนมแฝดได้
อืม
two in one สองลูก <chuckles> เป็นอันเดียวกัน เป็นลูกเลขแปดเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันจะไม่เห็นร่องตรงกลาง
อืม
แต่บางครั้งเขาก็ดันดันพอถ่ายรูปมาโชว์รีวิว
ค่ะ
อ้าวสวยดี เห็นนมติดกันจริงๆแล้ว
ใช่
พอถอดไปปุ๊บ โอ้โห นมชี้ไปคนละทาง เป็นนมแฝด
อืม
แต่เจอกันเยอะนะครับเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะจะมีเคสแบบนี้เยอะ
ข้อข้อเสียของทำใหญ่เกินไป นอกจากมันจะแฝดแล้วบางคนก็คือถ้าเนื้อไม่พอมันจะเป็นบล็อกมากเลย
ใช่
อือฮึ
อ่า บางคนใต้กล้ามเนื้อเองเนี่ย ถ้าหมอวัดไม่ดีว่าเนื้อมันไม่พอเนี่ย มันก็ยังเป็นบล็อกอีก ซิลิโคนมันต้องพอดีครับ
อือฮึ
รุ่นทรงที่ทรงธรรมดาจะใช้ไม่ได้
อันนี้เป็นทรงกลมแบบพิเศษ
ต้อง ต้องใช้เป็นทรงกลมแบบพุ่ง ทรงกลมแบบพุ่งเนี่ย
อืม
มันจะมีสองทรงครับ ทรง ultra high เนาะ
อือฮึ
ก็คือพุ่งมากเลย แล้วก็ทรง
อืม
extra เพราะจริงๆแล้วเวลาดูรีวิวจริงๆเนี่ย
อืม
ต้องต้องเปิดให้เห็นหัวนมเลยว่ามันอยู่ตรงกลางของตัวเต้าหรือเปล่า
อืม
อือฮึ
แต่ส่วนใหญ่อะเขารีวิวกันทั่วๆไปเนี่ย ก็ใส่บาร์แล้วก็ดัน แล้วก็แค่บอกว่าเอ้ยเนี่ยสวยแล้ว
อือฮึ ค่ะ
คือจริงๆการมีบาร์เนี่ยมันหลอกทุกอย่างเลยทุกมันเป็นการแบบปกปิดทุกอย่าง
อือฮึ
การเสริมหน้าอกไซส์ใหญ่ oversize แบบเนี้ย มันอาจจะต้องทำให้สองครั้งอ่ะคือต้อง up size อ่ะทำไป
อืม
เพื่อให้เนื้อขยายก่อน
ก่อนแล้วอีกสัก สองสามปีมันขยายเนี่ย
อื
เราก็ค่อยมา
ม
up size ทีเดียวฉันจ่ายเจ็ดหมื่นต้องคุ้มได้ใหญ่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งมันไม่ปลอดภัย
อือฮึ
บางครั้งอาจจะต้องยอมสองครั้งคือ
ค่ะ อะฮะ
การ up size เนี่ยมันจะทำให้นมนมสวยอย่างปลอดภัยขึ้น
มาแล้วค่ะสวัสดี
อ่า
อ่
ค่ะ
สวัสดีครับ
า
ค่ะ กลับมาพบกับ Real Review วันนี้เนาะ เราอยู่กับเคสที่เราเปิดมาว่าอยากเสริมใหญ่ สี่ร้อย cc แต่ว่ายังไงเอ่ย
อ่า
แต่ได้แค่สามร้อยห้าสิบคือเต็มที่แล้ว
อืม
แนะนำตัวก่อน อ่า
ค่ะก็ดาวนะคะมาจากปราจีนค่ะ
อื ม เป็นยังไงมายังไงครับคุณดาวถึงตัดสินใจเลือกมาเสริมหน้าอกที่ Dreamclinic
ก็คือศึกษามาปีหนึ่งค่ะ แล้วทีนี้ก็เหมือนมีเพื่อนพี่สาวค่ะ แล้วเขาก็มาทำที่นี่หลายคน แล้วก็ผลตอบรับคือมันดีมาก หน้าอกเขาสวยมากค่ะ
อืม
ก็
อืม
แล้วก็มีพี่ เอ่อ คือเพื่อนค่ะเขาไปทำที่อื่น แล้วมีเหตุการณ์คือเบี้ยว อืมใช
เบี้ยว
อ๋อ
่
อืม
อืม
มี มีนอกเหนือจากนั้นอีกไหมคะ
ก็มีเคสที่ว่าเขา อ่า เหมือนแบบว่าเสียเลือดเยอะ แล้วคือแบบเหมือนเคสอันตรายอะค่ะ
อืม
อืม แล้วที่เนี่ยก็คือศึกษามาที่นี่ว่า คือคุณหมออะค่ะ คือติด หนึ่งใน ห้า ของประเทศด้วย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็รีวิวจาก อ่า pantip คือทรงเขาจะแบบค่อนข้างดีเลยที่นี่อืม
อือฮึ อื
ก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ
ม ให้เล่าที่มาที่ไปแล้วกันว่า ตอนที่คุยกับเพื่อนปรึกษากับเพื่อนน่ะค่ะ
ก็จะมีเคสหนึ่งที่พี่สาวเขาเป็นสาวประเภทสองอะค่ะ เขาแนะนำว่า
อืม
เออ ทำไมไม่เอา สี่ร้อย cc ไปล่ะ คือแบบจะทำทั้งทีก็ทำใหญ่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็พอเราตั้งใจไว้แล้วจะทำ สี่ร้อย cc <chuckles>
อื ม
อ่า แล้วมาปรึกษาคุณหมออีกทีหนึ่งอะค่ะ แล้วคุณหมอเห็นเราแล้วแบบคือตัวเล็กด้วย แล้วซึ่ง
อืม
เนื้อหน้าอกเราอะคือมันน้อยมาก น้อยจริง
อืม
ๆ ถ้าเราจะเอาใหญ่ขนาด คือเนื้อเรารับไม่ไหวแน่ ๆ
อืม
อืม
อา แล้วมันจะเป็นบล็อก แล้วไม่ก็แผลแยก
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
ซึ่งอันนี้เรารู้มาก่อนไหมคะ?
อืม
ไม่ อันนี้เรายังไม่ได้รู้ค่ะมาปรึกษาหมออีก
อืม
ท ก่อนอืม
อืม
อืม การที่เราได้เข้ามาปรึกษาเนี่ย เราได้มาเจอหมอ ได้มาวัดไซซ์ใช่ไหม มันรู้สึกดีกว่ายังไง?
ใช่ รู้สึกดีตรงที่ว่า คุณหมอคือเขาจะเป็นกันเองด้วย แล้วเขาจะให้คำแนะนำที่ว่า ถ้าเราใส่ใหญ่เกินไปจะมีผลข้างเคียงยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อืม
แล้วตอนแรกคือเนื้อหนูคือแบบได้แค่ สองร้อยห้าสิบอืม
แต่ถ้าตอนแรกดูว่า Mentor ใช่ไหม
<chuckles>
ก็รุ่น
ใช่ทรงกลมสองร้อยห้าสิบ
รุ่นทรงกลมธรรมดาเนี่ยแหละครับ
อืม
ใช่
หมอว่าก็จะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ cc
อือฮึ
ใช่ค่ะ
วัดตามความกว้างของตัวเนาะ กับเนื้อที่มีอยู่เนาะ
อืม
ทำใต้กล้ามเนื้อ Dual Plane ถ้าใส่ใหญ่กว่านั้นมันก็ใส่ได้นะ แต่มันก็จะล้นตัวมากเนาะ
ใช่ๆ
ล้นแล้วบางทีมันออกข้าง
อือฮึ
ไม่งั้นก็ล้นเกินก็เป็นนมแฝดชนกันเลย เป็นลูกเดียวกัน
อืม
ตอนนี้แบบว่าฮิตมาก <chuckles> ว่าเจอกัน
อืม
จะมีเข็ม
เยอะว่า หมอชอบตามใจคนไข้ แล้วก็ไม่เลือกซิลิโคนให้ดี ใช้รุ่นที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ใช้รุ่น
ค่ะ
ใช่
ธรรมดาแล้วใส่ใหญ่เกินไป คนไข้อยากได้ใหญ่เหมือนประมูลกันว่าคลินิกไหนให้ใหญ่ก็ไปทำที่นั่น
อืม
ใช่ใช่
ปรากฏก็กลายเป็นนมแฝดได้
อืม
two in one สองลูก <chuckles> เป็นอันเดียวกัน เป็นลูกเลขแปดเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันจะไม่เห็นร่องตรงกลาง
อืม
แต่บางครั้งเขาก็ดันๆ
ค่ะ
พอถ่ายรูปมาโชว์รีวิว อ้าวสวยดี เห็นนมติดกันจริงๆแล้ว
ใช่
พอถอดไปปุ๊บ โอ้โห นมชี้ไปคนละทาง เป็นนมแฝด
อืม
แต่เจอกันเยอะนะครับเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ จะมีเคสแบบนี้เยอะใน
เพราะทำใหญ่ เออ
ใช่
ทำใหญ่แต่ว่าหมอเนี่ยไม่ได้เลือกซิลิโคนให้ดี แล้วก็ปล่อยให้คนไข้
อือฮึ
ตามใจเกินไปอะ ทำใหญ่เกินไป
อืม
เพราะข้อเสียของทำใหญ่เกินไป นอกจากมันจะแฝดแล้วบางคนก็คือถ้าใหญ่มากเนี่ยมันจะทำใต้กล้ามเนื้อไม่ได้ครับ
อ่าฮะ
ต้องไปทำเหนือกล้ามเนื้อเนาะ ซึ่งถ้าเนื้อไม่พอมันจะเป็นบล็อกมากเลย
ใช่
อ่าฮะ
อา บางคนใต้กล้ามเนื้อเองเนี่ย ถ้าหมอวัดไม่ดีว่าเนื้อมันไม่พอเนี่ย มันก็ยังเป็นบล็อกอีกอืม
อืมคือไม่ว่าจะยังไงมันต้องเกิดบล็อกแน่นอนคือถ้าเราเห็นอาจากสรีระของคนดาวเนาะก็จะดูได้เลยว่าผอมมากจริงๆแล้วถ้าทำสองร้อยห้าสิบ
เออ
จะทำไปทำไมใช่ไหมเป็น
ใช่ ใช่ๆ
feel แบบว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้
มันเพิ่มมานิดเดียว อืม
อืม
เออ แต่ถ้าคนต้องการธรรมชาติก็จะอยู่ตรงเนี้ย
อืม
สองห้าสองเจ็ดห้า
อ่าอาจจะโอเค แต่โจทย์ของเรามาคือเราอยากได้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เป็นไปได้
แล้วก็ธรรมชาติหน่อย ไม่เป็นไม่เป็นบล็อก
อืม
ถ้าบอกว่าใหญ่กว่านี้หมอคงทำเหนือกล้ามเนื้อ เราก็ต้องยอมรับว่าเป็นบล็อกแล้วแหละเออ
อืม อือหือ
แต่ว่าอันเนี้ยไม่เป็น
แล้วคุณหมอมีเทคนิคแก้ไขยังไงบ้างอะคะอันนี้
การทำให้ใหญ่แล้วก็ยัง ยัง แต่ยังดูธรรมชาติแล้วก็ไม่เป็นบล็อกเนี่ย ก็คือ หนึ่ง ก็คือซิลิ การวัดซิลิโคนมันต้องพอดีครับ
อืม
รุ่นทรงที่ทรงธรรมดาจะใช้ไม่ได้
อันนี้เป็นทรงกลมแบบพิเศษ
ต้องใช้ ต้องใช้เป็นทรงกลมแบบพุ่ง ทรงกลมแบบพุ่งเนี่ยมันจะมีสองทรงครับ
อืม
ทรง Ultra High เนาะ
อืม
ก็คือพุ่งมากเลย แล้วก็ทรง
อืม
Extra เนี่ย Extra จริงๆแล้วพุ่งลงน้อยลงมาเนาะ
อื
แต่อันนี้ก็ข้อดีของมันคือเจลมันเต็มกว่า
ม
มันเป็นรุ่นใหม่
อ่าฮะ
แต่ว่าความมันยังไม่พุ่งมากเท่า
ใช่ซึ่งต้องบอกว่าของอันเนี้ยก็คือแบบพุ่งสุดๆแล้ว
แต่นี่เราใช้ ทรงพุ่งที่สุดแล้ว อา ทรงเป็นทรง
อืม
Ultra High เนี่ยเนาะ
ใช่จริงๆ
พุ่งมาก
จริงๆไอ้เรื่องของความซิลิโคนทรงพุ่งเนี่ยมันมีกี่แบรนด์กี่อะไรบ้างครับคุณหมอ
จริงๆพุ่งที่สุดก็ตอนนี้ Mentor เนี่ยนะครับอืม
อือหือ
แล้วก็จะมีของ Motiva ก็มีทรงพุ่งเหมือนกันนะ
อื
อา แต่ว่าปัญหาของ
ม
Motiva ก็คือมันเป็นผิวเรียบครับ
อือหือ
บางครั้งถ้าทรง ทรงอกเนี่ยมันไม่เหมาะสมอะ อย่างเช่นมันเป็นอกบุ๋ม
ค่ะ
หรือว่ามันอกนูนเป็นอกไก่มากๆเนี่ยครับ
อือหือ
ทรงพุ่งแบบนี้มันอาจจะไม่เหมาะ เพราะมันอาจจะทำให้ซิลิโคนไหลมาก แล้วก็กลายเป็นนมแฝด
อ๋อ
หรือ ไหลออกข้างไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
หรือนมตกไปข้างล่างก็มีเป็นไปได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้ทรงพุ่งนี่ไม่ได้เหมาะกับทุกคน
อ่าฮะ
แล้วก็บางคนอันตรายใช้ไปแล้วแย่กว่าเก่า เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าหมอไม่ได้มีประสบการณ์จริงแล้วไปใช้ทรงพุ่งเนี่ย เห็นเคยมีบางคลินิกก็โปรโมททรงพริตตี้ทรงพุ่งทรงอะไรที่แบบพิเศษพิเศษมาอย่างเงี้ยแต่บางครั้งทำไปแล้วไม่สวยจริงๆก็มี
อือหือ
เพราะการวัดไม่ดี
อืม
หมอไม่ได้ประเมินเนื้อให้ดี
ใช่
ไม่ได้ประเมินกระดูกทรวงอกให้มันดีเนาะอืม
อืม หรือบางทีก็อาจจะไปหลอกว่าอันนี้คือทรงพุ่งแต่จริงๆอะคือใส่ cc ที่มันใหญ่ๆเพื่อให้มันดูแบบล้นๆ
แล้วมันก็ มันก็ล้นออกข้างไปอา
อืม
ก็เป็นนมแฝดไปเนาะแต่
อืมแล้วพอมาดันก็ดูใหญ่มันก็ดูเหมือนพุ่งอะไรเงี้ยเราเชื่อจากรีวิวพวกนั้นไหมรีวิวภาพสวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อา อา
ถามเชื่อไหม ไม่ได้เชื่อ ไม่ได้เชื่อนะคะ แต่จะดูประสบการณ์มากกว่าที่แบบว่าคนรอบข้างทำมาอะค่ะ
อื
อืมเพราะจริงๆ
อืม
ม
แล้วเวลาดูรีวิวจริงๆเนี่ย ต้อง ต้องเปิดให้เห็นหัวนมเลยว่ามันอยู่ตรงกลางของตัวเต้าหรือเปล่า
อืม
อือฮึ
แต่ส่วนใหญ่อะที่รีวิวแบบพริตตี้มารีวิวหรือว่าเขารีวิวกันทั่วๆไปเนี่ยก็ใส่บราแล้วก็ดันแล้วก็แค่บอกว่าเออเนี่ยสวยแล้ว
อือฮึ ค่ะ
คือจริงๆการมีบราเนี่ยมันหลอกทุกอย่างเลยอะทุกมันเป็นการแบบปกปิดทุกอย่างปกปกปิดความชั่วร้ายอะบรานี่คือตัวปกปิดความชั่วร้ายของการรีวิวนม
อือฮึ อ่า งั้นขอดูงั้นขอดูแอบดูหน้าตรงเพราะว่าตอนนี้เรากำลังใส่บรากันอยู่นะคะ
แต่อันนี้มันเป็นบราไม่ได้ดันอะไรอะครับไม่ใช่เป็นบราปีกนกไม่ได้มีซิลิโคนมาดันแค่ปิดหัวนมแค่นั้นเองครับอืมเรา
อืม อืม ใช่ ซึ่งอันเนี้ยอะให้การันตีว่าหัวนมอยู่ในบริเวณ
เนี่ยตรงกลาง
ตรงค่ะ
ตรง
ตรง
อ่าถอดออกมาก็ตรงกลาง
อืมไม่ได้บอกว่าชี้เนาะ
ตรงใช่ใช่
ไม่ได้ชี้อย่างนี้อ่า
อืม
แล้วก็ร่องก็ไม่แฝดเนาะ
อือหือ
อ่าอันนี้ร่องอยู่ดี
ถ้าใหญ่กว่านี้เป็นทรงกลมแล้วฝืนเข้าไปป่านนี้
แฝดแน่นอนค่ะ
แน่นอน for sure เลยว่า
ต้องมีการแก้เกิดขึ้น <chuckles>
อือหือ
เออ
ซึ่งเราก็เป็นยังไงบ้างพอเราได้แบบเรื่องความละเอียดที่คุณหมอแบบ
คือ
ดูให้เรา
อา ก็คือเหมือนตอนที่มาปรึกษาคุณหมอค่ะ คือคุณหมอเขาก็จะดูเนื้ออกเราค่ะ แล้วก็ดูแบบเราสามารถใส่ได้เท่าไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่จิ เจาะจงคือหนูอยากได้ สี่ร้อย ก็คือแบบ คือมันใหญ่มาก เหมือนเขามาเป่า โห ประมาณนี้ว่าเออ
อ่าฮะ
เอา สี่ร้อย ไปเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็รู้แหละว่าเนื้อเราอะค่ะค่อนข้างน้อยคือแบบน้อยมาก
อืม
เคสที่แบบคุณหมอก็น่าจะเครียดแหละ เพราะหนูเพราะเนื้อน้อยมากจริง
อ่า
ๆ คือคุณหมอก็พยายามให้แล้วค่ะ ก็คือแบบเต็มที่คือ สามร้อยห้าสิบ
อ่าฮะซึ่งก็เหมือนมันก็ใกล้เคียงกับความที่เราตั้งใจไว้ไว้เนาะแล้วก็คือปลอดภัยด้วย
อืม อืมใช่ อืม ใช่ค่ะ ประเด็น
เออ
อืม
คืออยากปลอดภัย เพราะ
ปลอดภัยจริง
อืม
ว่าเคสคือ เคสคือมันเป็นเคสที่ใหญ่นะคะ ในผ่าตัดของหน้าอก
อือหือ
อืม เราก็อยากเลือกที่คุณหมอที่ไว้ใจได้ค่ะ
อืมเพราะว่าเอาจริงๆถ้าอยากเสริมใหญ่จริงๆเคสไปย้อนดูหลังๆของเอ่อไลฟ์หลังๆของ
เออ
Dreamclinic อ่ะก็มีผู้ที่เสริมแบบหกร้อยเจ็ดร้อยได้
อืม
แต่ก็ต้องดูขนาดตัวของเขาด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
ว่าแบบอ่ะอย่างของเราเนี่ยมันเท่านี้คือ max สุดแล้ว
ใช่
แล้วเราปรึกษาเนี่ยคุณหมอมีเปิดชาร์ตมีให้ดูอะไรบ้างไหมคะ
เปิดค่ะ ก็จะมีเรื่องการปัญหาของนมแฝดค่ะ หรือว่ามันเกินจากบล็อกหน้าอก
อืม
อะไรพวกเนี้ยค่ะ แต่ แล้วก็คุณหมอก็แนะนำให้เราเป็นตัวของ Mentor ที่เป็นทรงพุ่งเนี่ย ตัวนี้ค่ะ ก็คือแบบเต็มที่แล้ว
อืม
สามร้อยห้าสิบ
อ่าแล้วก็มีผิวอีกอันหนึ่งเรื่อง
เพราะว่า อืม
อืม
ผิวผิวทรายเออบาง
ค่ะ
ใช่
คนก็กลัวอยู่นะลองนี้เรื่องเรื่องผิวทรายกลัวเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วก็มีคอนเทนต์ทำออกไป
ใช่ใช่นะ
แชร์กันไปใน Facebook Instagram เนี่ยใคร
เออตอนนี้กำลังหลายที่หลายๆที่ก็แบบว่าโอ้โหไม่ได้แล้วเลิกใช้ผิวทรายเพราะว่า panic ว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองกันหมดทุกคนนะแต่จริงๆแล้วมันก็หนึ่ง่ในแสนเนาะ
อือหือ อืม จริงๆไม่ใช อือหือ
แล้วมันขึ้นกับยี่ห้อด้วยนะถ้ายี่ห้อ Mentor เนี่ยค่อนข้างน้อยที่สุดแหละ
อืม ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่นี่มันเกิดในฝรั่งอะครับในเอเชียเองเนี่ย
อืม
Mentor คนเอเชียยังไม่เจอนะ
อืม
อ่าคนที่เจอใน คนเอเชียในประเทศไทยหรือเกาหลีเองเนี่ย ก็ไม่ใช่ยี่ห้อ Mentor อะครับเป็น Allergan อะไรอย่างงี้
อือฮึ
ที่เขาเลิกใช้กันไปแล้ว
แล้วสุดท้ายการที่สมมุติว่า
อา
อะ ในกรณีที่เกิดเป็นขึ้นมาจริง ๆ มันสามารถรักษาได้ไหมคะ?
มันก็รักษาได้ เพราะว่ามันจะมีอาการนำมาก่อน ก็คือเป็นก้อนหรือไม่ก็น้ำ น้ำเหลืองมันคั่งขึ้นมา
อื
อา ซึ่งเรา
ม
การที่เราตรวจเจอแต่เนิ่น ๆ มาหาหมอ แล้วก็การที่เลาะตัวพังผืดออก เอาซิลิโคนออกก็หาย
ค่ะ
ถ้าเลาะออกได้หมดก็หายอะครับอืมหายขาดเลย
อืมแยกแยะมันไม่ใช่มะเร็งเต้านม
มันไม่ใช่มะเร็งเต้านม
บางทีคนจะเข้าใจผิด
มันไม่ได้ไม่ได้ลามอะไรไป ถ้ารักษาอย่างถูกวิธีเนาะ
อา
ก็สามารถหายขาดได้ เปลี่ยนซิลิโคนได้ใหม่
อื ม
up size ได้
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะคุยเรื่องการเสริมหน้าอกไซส์ใหญ่ oversize แบบเนี้ย
ค่ะ
ก็คือบางครั้งมันอาจจะต้องทำให้ สอง ครั้งอะ คือต้อง up size อะ
อืม
ทำไปก่อนแล้วอีกสัก
เพื่อให้เนื้อขยายก่อน
สองสาม ปีมันขยายเนี่ย
อื
เราก็ค่อยมา
ม
up size
อือฮึ
คือไม่ต้องแบบว่าอะไร ต้องให้คุ้มขนาดนั้นน่ะ
อืม
เออ ทีเดียวฉันจ่าย เจ็ดหมื่น ต้องคุ้มได้ใหญ่ที่สุด อะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งมันไม่ปลอดภัย
อือฮึ
บางครั้งอาจจะต้องยอม
ค่ะ
สอง ครั้ง คือ
อะฮะ
การ up size เนี่ยมันจะทำให้สวยอย่างปลอดภัยขึ้น นมมันจะไม่แฝด แล้วก็ไอ้พวกกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นประสาทเนี่ยอาจจะไม่ต้องตัดไงมันจะค่อย
อื
ๆ ยืดออกไป
ม ค่ะ
การ up size ครั้งต่อไปเนี่ยบวกเข้าไปอีกเลยประมาณ หนึ่งร้อยถึง ร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อย
อา
cc เลยก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติสถานีต่อไป สามร้อยห้าสิบ ก็อาจจะเป็น
เอาไป สี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ยนะครับได้อย่างปลอดภัย
ให้ทำความเข้าใจกันใหม่เนาะ อืม
อา คือก็ยอ ก็คงจะต้องมีแบบ เอ่อ ค่าใช้จ่ายของซิลิโคนใหม่ ทำใหม่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะปลอดภัยกว่าเนาะ
อืม
อย่าไปคิดว่าทำทีเดียวต้องให้แบบเยอะ
ใช่ คุ้มเลย
ๆแต่บางครั้งไม่ดูข้อเสียเออบางครั้งที่ใหญ่รับไม่ได้นี่คือแผลปริเลยนะครับปริแยกเลย
อืม อืม
บางคนก็เจ็บมาก รถสิบล้อทับนอนติดเตียงไปเลย เพราะว่ามันใหญ่มากหายใจไม่ได้เลย
ใช่ อืม
อา
แล้วของ อย่างของคุณดาวนี่มีเจ็บ มี อุ๊ย ทำอะไรไม่ได้เลย อะไรอย่างงี้ไหมคะ?
อา แค่ สอง วัน
อืม
ใช่
อืม ขนาดไซซ์ใหญ่เนาะ <chuckles>
ใช่ แค่ สอง วัน
ไซซ์ใหญ่
อืม
คือแบบช่วงที่แบบว่า
เออๆ
ก็คือเหมือนเนื้อน้อย คือมันตึง เหมือนมันตึงอะค่ะ
อืม
ก็คือเราจะช่วยตัวเองไม่ได้ประมาณ สอง วัน แล้วพอบอกว่า
อืม
เหมือนเรากินยาที่คุณหมอให้ด้วยตรงเวลา
อื
อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะดีขึ้น
ม เราก็มีการดูแลติดตามกันอย่างตลอด
อืม
อย่างเคสที่แบบต้องเสริมใหญ่
ใช่
แบบไป หมายความว่า ความต้องการที่อยากเสริมใหญ่อะ คุณหมอจะดูอะไรเป็นพิเศษ ติดในเรื่องการติดตาม
ดู ก็ต้องดูโครงสร้าง ดูกะ การแข็งตัวของเลือด การหยุดเลือดอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันต้องดีเนาะ อืม
อืม
ก็ดู
แล้วในช่วงหลัง follow up ล่ะคะ ถ้าเราเสริมใหญ่ไปแล้วเนี่ย เวลาคุณหมอนัดเข้ามาเนี่ยคนไข้ควรจะเข้ามาดูเรื่องอะไรบ้าง
ดูทรงดูแผลอา เพราะว่าจะทรง
อืม
ทรงผิดง่ายเนาะยิ่งทรง
อืม
เอ่อ ซิลิโคนใหญ่บางทีมันเคลื่อนผิดตำแหน่งง่ายเนาะ
อืม
ต้องใส่บราหรือว่าพันผ้ามันปรับให้มันเข้าทรงอะนะครับ
อืม อืม ค่ะซึ่งอันนี้เราก็ติดตามกันอยู่เรื่อยๆเนาะ
อืม
ใช่
เราเข้ามาทุกครั้งเลยยอมเข้ามา
<chuckles> บางที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ <chuckles> ก็ยอม
เออคือเรารู้สึกว่าโอเคกว่าไหมอะที่เราได้เจอคุณหมอ
ใช่ มันโอเคกว่าค่ะ ก็เหมือนอย่างที่ยกตัวอย่างข้างต้นที่เป็นพี่สาวเป็นสาวประเภท สอง ค่ะ คือเขาไปทำที่อื่นมา
อืม
แล้วคือแบบ คือทำครั้งเดียวคือจบ ไม่มีการแบบว่า อ่า มีการติดตามของลูกค้าเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไร
อืม อืม
อืม
คืออันนี้อาจจะมาเจอคุณหมอแต่ว่าอาจจะรอตามคิวตามเวลาที่นัดนิดหนึ่งแต่ว่าก็คือได้เจอหมอทุกทุกครั้งใช่ไหมคะโอเคแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
ก
อันนี้มีคำถามหนึ่งน่าสนใจมากว่าส่งรูปมาประเมินอย่างเดียวได้ไหมคะไม่ต้องมาเจอคุณหมอหรอกแบบเข้าไปเจอเซลล์ก็ได้หรือว่าส่งรูปทาง
็
LINE มาดูก็ได้แล้วก็วัดไซซ์กันไปเลยในเน็ตแล้วก็ปิด
อืม อันนี้
ราคากันไปเลย
ไม่ได้ค่ะจริง ๆ อย่างที่หนูคิดตั้งตอนแรกอะค่ะ ก็คือแค่ทรงกลม
อือฮึ
อ่า แล้วบอกสี่ บอก สี่ร้อย คุณหมอเนี่ย คุณหมอก็แบบตีไม่ออก เพราะว่าเนื้อเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้เจอจริง
อืม
ๆ คุณหมอก็จะแบบ เออ แนะนำว่าให้เปลี่ยนอีกทรงหนึ่ง
อืมมีการหนีวัดอะไรวุ่นวายไปหมด
อืม ใช่ ใช่
ก็วัดเนื้อเอ่อวัดเนื้อแล้ววัดผิวว่ามันยืดได้แค่ไหน
อ๋อวัดเนื้อค่ะ
แล้วก็ต้องดูกระดูกโครงสร้างด้วยเนาะ
อืม อืม
ก็ตอนนี้ก็มีการปรึกษาออนไลน์อยู่เหมือนกันนะครับเรื่องการใช้
อืม
เอ่อ โปรแกรมคอมพิวเตอร์อะเนาะมันจะได้ผลอยู่ประมาณ
อืม
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้ก็คือคนไข้ต้องส่งรูปมาให้ถูกวิธี
ค่ะ
แล้วก็วัดตำแหน่งของหัวนม
อา
ความ ความ ระยะระหว่างหัวนมมา อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง
อา
ก็ของเราก็มีนะครับ ก็
ก็มีแต่ว่าถ้าเอา for sure จริงๆก็
แต่แต่ว่ามา
ก็มาหาคุณหมอดีกว่า
มาตรวจ
อืม
ใช่
เองดีกว่า แต่ถ้าใครต้องการจะปรึกษาทางออนไลน์ด้วยการส่งรูป อย่างเงี้ย มันก็มีค่าใช้จ่ายสัก พันหนึ่ง แต่ว่าก็เป็นการประเมินได้เบื้องต้นอยู่นะครับ
ใช่
ก็สามารถทำได้นะ
คือการประเมินออนไลน์มันจะดูได้ประมาณเจ็ดสิบ
เบื้องต้น
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถึงแปดเออแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเข้ามาเจอคุณหมอได้เนี่ยเราอาจจะได้คำแนะนำที่มัน
อา
ที่ดีกว่าใช่
มากกว่าการคุยใช่ไหมอ๋
ใช่ค่ะ
อืมเพราะว่าบางทีต้องคุยกันเรื่องร่องอกอยากได้แบบไหน
อ อืม อืม
ชิดติดไปเลยเปล่า หรือว่าห่างหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตำแหน่งหัวนมยังไงที่มันเอ่อ
อืม
จะดิ จะดี อย่างงี้เนาะ
คือมันจะมี detail ของมัน
เนินอยากได้ สุ สูง ต่ำ พุ่งขนาดไหน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็มันจะมี detail มี มีรายละเอียดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
โอเคงั้นให้คุณดาวฝากส่งท้ายละกันสำหรับอ่ะคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะอันนี้เราถ้าจะมี plan เข้ามาเจอคุณหมอที่ Dreamclinic เนี่ยเราอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าเอ๊ะเราจะวาง plan ตัวเองยังไงดีในตั้งแต่ก่อนปรึกษาจนถึงหลังปรึกษาติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ เรา เราก็ต้องเคลียร์ชีวิต เอ่อ การงานของเราให้โอเคก่อนนะคะ
อือฮึ
ก็ เคสเนี่ยคือเป็นเคสที่ใหญ่จริง ๆ ในการทำหน้าอกอะค่ะ ก็ เราก็สามารถ อ่า มาปรึกษาหมอก่อนได้ แล้วก็มา อ่า หาคุณหมอ ค่ะว่าเราจะเอาทรงไหนอะไรยังไงค่ะแล้วก็มานัดกับคุณหมออีกทีหนึ่งว่าเราจะทำได้เมื่อไหร่
อืม อืม ไม่ต้องไปรีบร้อน
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องรีบ
เพราะว่าอันนี้เราก็รอ
ใช่รอค่ะรอ
เพราะว่าซิลิโคนไม่ได้มีให้ทันทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ยอมรอเนาะ
เออ
รอประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
อาเพราะว่าทรงพุ่งนี่เป็นซิลิโคนแบบ
พิเศษ
พิเศษสั่งมาครับนะ
อืม
อืม
ก็สั่งจากอเมริกามานี่แหละเขา
เราไม่ได้สต็อกจริง
เป็นทรงพิเศษอืมเพราะว่าในประเทศไทยเขาไม่ได้สต็อกกัน
ใช่ ของแบบนี้รีบไม่รีบไม่ได้
ๆเพราะถ้าเราอยากให้ทำจริงๆอ่ะเราให้ทำไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้
ก็หลายๆที่เขามีสต็อกไว้สี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยใส่ไปเลยใส่ไปเลยสี่ร้อยดีหมดก็คือมันไม่ใช่ทรงพุ่งอ่ะมันก็จะเกินตัวแล้วก็มีปัญหานะครับอืม
อืม อืมก็คือ
ของแบบนี้รีบไม่ได้จริงๆค่ะ
ถ้าอยากให้ดีรอนิดนึงครับก็คือแปลว่าอะไรครับก็คือมาปรึกษาก่อนต้องมีเวลา
เนาะยอม
ระยะเวลาค่ะ
อืมสักหนึ่งหนึ่งถึงสองเดือนสองเดือนได้ยิ่งดี
อืม อืม
เพราะเดี๋ยวนี้แบบยุคโควิดมันเดินทางลำบากเนาะการส่งชิปปิ้งของเนี่ยเพราะหมอเนี่ยไม่ได้วัด
อือหือ อืม
Mentor อย่างเดียวต้องวัด Motiva ซึ่งมันก็ มันก็มีการขั้นตอนในการส่งของจากต่างประเทศมาเหมือนกัน Motiva ก็มีทรงพุ่งเหมือนกัน
ค่ะ
Mentor ก็มีทรงพุ่งเพราะฉะนั้นก็มันไม่อยู่ในเมืองไทยไม่มีสต็อกในประเทศไทยทั้งคู่เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นของเหล่านี้ต้องนำเข้านะครับอืม
อืมโอเคก็ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอแล้วก็คุณดาวมากเลยที่มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์เนอะเพราะว่า
อ๋ออีกอันหนึ่งได้ไหม
ได้ได้อ่าอ่าอ่า
เรื่องเรื่องของการทำใหญ่เนี่ยก็คือเลือกหมอดีๆครับศัลยแพทย์ตกแต่งเนาะสองก็ดูว่า search จากในแพทยสภาเนาะเราก็เป็นดูที่แพทย์ที่มีประสบการณ์ครับแล้วก็ลองเลือกหมอที่เขาแบบ
ค่ะ
วัดให้จริงๆอ่ะไม่ใช่แบบว่ามีสต็อกแล้วก็จับใส่จับใส่ก็ต้องดูว่าของหมอคนไหนสไตล์เป็นยังไงแต่ถ้าที่ที่ดีมก็คือจะวัดให้แล้วก็จะ limit อะไม่ตามใจคนไข้เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ใหญ่เกินไปมันจะมีข้อเสียมีปัญหากับร่างกายเราได้ในอนาคตอะนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเทคนิคผ่าตัดน่ะก็จะหมอจะต้องมีเทคนิคที่ที่ดีพอสมควรการทำใต้กล้ามเนื้อแบบ
อื ม ค่ะ
dual plane การทำใหญ่เนี่ยมันจะต้องมีเทคนิคที่ต้องยืดกล้ามเนื้อเพื่อไม่ให้แผลมันปริอันนี้ก็สำคัญนะครับ
อือหือ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการส่องกล้องแล้วก็ใส่สายระบายเลือดอ่ะอย่างคุณดาวก็ได้ใส่สายใส่ระบายเลือดไปฉะนั้นมันมันจะทำให้ลดอาการตึงบวมไม่งั้นสองวันก็อาจจะยังยัง
อืม ใช่ ไม่ได้ ช่วยตัวเอง
อืม
จะเจ็บอยู่นะครับการใส่สายระบายเลือดแล้วก็ส่องกล้องให้แผลมันเล็กลงแล้วก็บาดเจ็บน้อยลงเนี่ยก็สำคัญครับ
ไม่ได้ ค่ะ
นะ
โอเคค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณดาวแล้วก็คุณหมอมากๆเลยนะคะคุณหมอก็ยังนัดดูแลกันอย่างต่อเนื่องนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อา โอเคครับ